สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ เดี๋ยวพาไปดูหมูครับ หมูตัวใหญ่ครับ หมูเลี้ยงตามตัว โอ้เจ๊เต็มเลย นี่ตัวใหญ่ครับ นี่หมูตัวใหญ่ครับ นี่หมูตัวใหญ่ครับ เออตัวใหญ่ครับ เอ้ย เริ่มโตแล้วหมูเริ่มโตแล้ว ตัวโคตรใหญ่เลยครับ นี่ตัวตะม่ำ ต้องป่องเลยครับ วันนี้พามาดูหมูสักหน่อยครับ นี่ตัวใหญ่ครับตามตัวเลยครับตัวใหญ่มากเลยครับ ยังหิวกินอาหารนะครับ อาหารอาหารหมดแล้วครับอาหาร อาหารหมดแล้ว นี่ครับ โอ้แย่งกันกินใหญ่ครับ อาหารให้ทุกวันครับอาหาร เช้าเที่ยงเย็นครับ นี่ แล้วพอขายแล้วครับนี่นะ อ้วนพอขายแล้วตัวใหญ่ครับ โอ้แย่งกันกินใหญ่ครับ อาหารหมดแล้วอาหาร งานก็หมดแล้วครับนี่ เหลือไม่ค่อยเยอะเลยอาหาร โอ้แย่งกันกินใหญ่ครับมานี้ โอ้ตัวใหญ่ครับ คอกเล็กครับคอกไม่ค่อยใหญ่มากครับคอกเล็กครับ ใหญ่มากเลยครับ ตัวตำม่ำเลยครับ นี่ตำม่ำเลย แย่งกันกินใหญ่เลยครับ หมูเกือบ สามโลกว่าครับหมู เกือบสามโลกว่า ตัวใหญ่ ตัวใหญ่น้ำเป้งเลยครับ ไปดูคลิปหน้าครับกินต้องลาทุกคนไปก่อนนะสวัสดีครับ นี่ครับหมูครับตัวใหญ่ครับ อาหารหมดแล้วอาหารหมดแล้วครับ